สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เจ๊ปานชวนทำครีมชีสจากนมโรงเรียน หรือเพื่อนๆจะใช้นมกล่องทั่วๆไปก็ได้ค่ะ ครีมชีสเอาไว้สำหรับทำขนมได้หลายอย่าง นำมาทำเป็นแยมทาขนมปังก็อร่อย หรือใส่เมนูสตรอเบอรี่ชีสพายแสนอร่อย สูตรนี้ทำง่ายตามสไตล์เจ๊ปานค่ะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ เจ๊ปานจะใช้นมโรงเรียนนะคะ ประมาณ สองร้อยมิลลิลิตร ห้ากล่องก็ประมาณ หนึ่งลิตรนะคะเพื่อนๆ ใช้ยี่ห้ออื่นก็ได้ค่ะ แล้วก็เกลือ เนย มะนาว หนึ่งถึงสอง ลูกนะคะ เราจะเตรียมนมทั้งหมดใส่หม้อต้มเลยนะคะ เจ๊ปานจะใช้ไฟกลางในการต้มนะคะ เสร็จแล้วปิดฝาต้มให้เดือดค่ะ ระหว่างรอนมเดือดเจ๊ปานจะหั่นมะนาวรอไว้เลยนะคะ เราจะใช้มะนาว หนึ่งถึงสอง ลูกก็ได้ค่ะ นมเดือดแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มเอามะนาวบีบใส่ลงไปในนมเลยค่ะ มะนาวจะทำให้นมแยกชั้นนะคะเพื่อนๆ เนื้อกับน้ำเขาจะแยกชั้นกัน บีบให้หมดลูกเลยค่ะ ถ้ายังแยกชั้นไม่พอเพื่อนๆเติมมะนาวได้นะคะ หน้าตานมก็จะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ข้นๆ เตรียมกระชอนนะคะ แล้วก็มีตัวรอง เสร็จแล้วเอาผ้าขาวบางนะคะ ใส่ไว้ที่กระชอนเลยค่ะ เราจะกรองน้ำนมนะคะ ใส่ที่ผ้าขาวบางเลย เศษๆก็ใส่ได้ให้หมดเลยนะคะ ได้แบบนี้แล้วเราจะค่อยๆบีบน้ำออกจากผ้าขาวบางค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะว่าสีน้ำก็จะออกมาแบบใสๆเหลืองๆนะคะ ส่วนเนื้อเนี่ยก็จะอยู่ในผ้าขาวบาง ได้แล้วค่ะ ครีมชีสของเราเป็นเนื้อนมข้นๆแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ค่อยๆแซะออกมานะคะ นำครีมชีสของเรามาใส่ลงโถปั่นเลยค่ะเพื่อนๆ มันก็จะแฉะๆข้นๆแบบนี้ค่ะ เติมเกลือลงไปหน่อยนะคะ ตามด้วยเนยเพิ่มความเข้มข้น นำมาปั่นให้นมเขามีความเนียนนุ่มเลยนะคะเพื่อนๆ มาดูผลงานกันค่ะ หน้าตาก็ประมาณนี้เลยนะคะ เป็นครีมข้นๆ น่าทานมากเลยค่ะเพื่อนๆ เจ๊ปานจะชิมนะคะ ก็จะมีรสเค็มเปรี้ยว หอมมันมากๆค่ะ เทใส่ภาชนะพร้อมนำมาทำอาหารและขนมได้เลยค่ะ ครีมชีสสูตรนี้ง่ายค่ะเพื่อนๆ เหมาะสำหรับทานตอนเช้า ทำเป็นแยมครีมชีสสำหรับทาขนมปัง ทานกับกาแฟชาอร่อยมากๆเลยค่ะ ทำทานเองง่ายๆนะคะเพื่อนๆ เจ๊ปานก็จะโรยอัลมอนด์หน่อยนะคะ เพิ่มความอร่อย หน้าตาดีไหมคะเพื่อนๆ ดูหรูหราน่าทานมากเลย เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ อื้อหือ หอมมันมากๆ กรอบอร่อยค่ะ เก็บไว้ทานได้เลยนะคะเพื่อนๆ ถ้าไม่หมดแช่ตู้เย็นไว้ค่ะ อีกเมนูที่เจ๊ปานเตรียมไว้สำหรับทำสตรอเบอรี่ชีสพายนะคะเพื่อนๆ ก็นำครีมชีสของเรามาทำเป็นชั้นครีมที่มีขนมปัง มีครีมชีสแบบนี้เลยค่ะ นำไปแช่ตู้เย็นนะคะ ถ้าอยากทานก็นำมาราดแยมสตรอเบอรี่แบบนี้เลยค่ะ แยมสตรอเบอรี่เจ๊ปานก็ทำเองนะคะ ประดับหน้าตาให้น่าทานแบบนี้ฉ่ำๆเลยค่ะเพื่อนๆ เจ๊ปานขอตัวเอาขนมไปแช่ตู้เย็นก่อนนะคะ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ